แต่ว่าเรายังหาไม่เจอเลยว่าร้านเขาอยู่ตรงไหน อร่อยไหมคะ อร่อย
อร่อย
ถ้าคนชอบเปรี้ยวก็คือแบบมีความเสาวรสตื่นเลย
ว่าแม่ว่าครีมครีมเยอะ
โอเคงั้นแม่แม่ไม่ต้องรีวิวแล้วถ้าอย่างนั้น แม่ออกจากเฟรมไปเลย คือยังไงคะ จะไปคาเฟ่ก็จะไปจะทำคอนเทนต์ก็จะทำแต่ว่าลูกก็คือต้องต้องอุปกรณ์ลูกด้วยลำบากเนาะชีวิต
และในเมื่อเช้านี้คนรถยังยังไม่พร้อมเท่าไหร่ เราก็ต้อง
เราขับเองสิคะกลัวอะไร ขึ้นรถขับไปเลยค่ะ
รถอะไรนะครับ
รถตู้ค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดคนพอดี ไม่ได้แม่มันจะขับรถคันนี้ไม่ไปเขาจะไปกันตรงนี้เจ็ดคน ได้ขับได้นี่ไปกันหลายคนนี่มีคนขับรถหลายคน เดี๋ยวจะบอกความลับอะไรให้ฟังนะ เป็นคนสายตาสั้น
ขอบคุณครับ
เลิศค่ะอ่ะนะคะ แล้วไม่มีถุงเหรอคะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
เอาถุงอยู่นี่ค่ะ โทษค่ะ ไม่ต้องเข้ามาแล้วค่ะ
ปิ้งไหมเนี่ย ปิ้งไหมไหม
อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเอาอันนี้ให้ให้ปิ้งให้อันนึงนะคะข้าวโพดว้ายเลิศเลิศช่ำช่ำค่ะ เรียบร้อยค่ะ
เป็นเรื่องเป็นราว
เป็นเรื่องเป็นราว
หวานมากร้านนี้
เลิศ
ของดิฉันเป็นมะเขือม่วงนะคะ
อ่ามะเขือม่วงมาแล้วนะคะ
ผมใส่โรยโรยน้ำตาลไหม
แต่ว่าเรายังหาไม่เจอเลยว่าร้านเขาอยู่ตรงไหน คือเหมือนกับว่าเข้าไป
ร้านร้านกาแฟเขาอะ
อ๋อเขามีมุม คือเขามีมุมถ่ายคอนเทนต์แบบเต็มร้านเลยอ่ะ เขาบอกว่าเป็น original นะคะ dirty ปกติชอบถ้าเกิดไปร้านกาแฟแล้วเจอ dirty จะสั่ง dirty ก่อนอืมอร่อย นัวจริง ไม่ได้อวยนะ คือแบบเออดีชอบ
มาม่ารีวิวครับ
อืมอร่อย เลิศเทียน dirty อร่อยมาก
เหรอแต่ว่าแม่ว่าครีมครีมเยอะ
โอเคงั้นแม่แม่ไม่ต้องรีวิวแล้วถ้าอย่างนั้น แม่ออกจากเฟรมไปเลย นี่นะคะเราสั่งมานะคะเป็นสองอ่ะอีกสองอย่างนะคะจะเป็นไวน์เบอร์รี่นะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็น
เออ
Save the World นะคะอร่อยค่ะก็จะมีความแบบกล้วยอะโวคาโดนะคะแล้วก็จะมีสาหร่ายสไปรูลิน่านะคะอ่ะลองกันเปลี่ยนกันนะเปลี่ยนกันนะอร่อยนะคะเดี๋ยวมาลองชิมอ่ะชนกันชนกันก่อน
อันนี้เป็น
ต่อไปเป็นเอ่อน่าจะเป็นครอฟเฟิลนะคะกับสังขยานะคะเดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะเขาบอกว่าเป็นแบบวิ signature ตัวเด็ดแล้วคือครอฟเฟิลก็คือยังกรอบๆอยู่นะคะ
อืม อืม
อือหืออร่อยอือหือสังขยาใบเตย
อ่า
คือปกติเป็นคนไม่ได้แบบไม่ได้ปลื้มอะไรสังขยามากเลยแบบอุ้ยอร่อยจริงต้องอีกคำนึงถ้าคนชอบเปรี้ยวก็คือแบบมีความเสาวรสสับปะรดนะคะ
อือหือ
ก็คือแบบตื่นเลยแล้วก็บอกว่าตอนนี้นะคะชีสเค้กของที่นี่คือแบบต้องมาลองนะคะ
อันเนี้ยดูดีมากดูแบบ อืม อืม ดูแบบ
อืม
เดี๋ยวมันเป็นยังไงครับดาวินเมื่อกี้ ดาวินทำตัวอย่างเงี้ย
อาการมันเป็นยังไง
เอาต่อตรงนี้ต่อ
อืม
อืมไม่อยากจะบอกนะว่าอะไรรู้ปะชีสเค้กเขานุ่มมากแบบนุ่มมากอร่อยมากคือเป็นคนส่วนตัวไม่ชอบอะไรที่แบบความชีสที่มันแรงมากแต่วันนี้คือแบบอืมอร่อยครัวซองกรอบดีเลิศ
ทีมงานข้างหลังเนี่ยคือยืนมองแบบ
หันเลยค่ะหันหันให้ดูเลยค่ะหันให้ดูเลยค่ะหันให้ดูเลยค่ะ
หันกล้องไป
อืมอร่อย
ไหลไหล
ถ้าใครเป็นสายแบบคาราเมลแมคคาเดเมียก็คือแบบต้องมาต้องมาโดนสิ่งนี้อร่อยไหมคะอร่อยไหมคะอร่อย
อร่อย
โอเคเราก็เราอยู่ที่ร้านบรรยากาศนะคะที่เขาใหญ่นะคะเป็นบรรยากาศคาเฟ่เขาใหญ่นะซึ่งเข้ามาแล้วคือแบบคือมันบรรยากาศดีสมชื่อต้องบอกก่อนนะว่าสมชื่อเลยคือมีบรรยากาศดีแล้วก็มีแบบมุมถ่ายรูปถ้าใครเป็นสายคอนเทนต์หรือว่าเป็นแบบอยากมาทำคอนเทนต์นะมาที่นี่แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าบางทีเรามาทำคอนเทนต์แล้วแบบมาเจอแบบอาหารหรือน้ำที่ไม่อร่อยเราก็เซ็งใช่ไหมเราก็ต้องแบบคือที่นี่คือเขาทั้งแบบอาหารดีขนมอร่อยแล้วก็บรรยากาศดีนะคะก็คือครบครบเลยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเราหิวนะตอนนี้เรามาตอนเช้าใช่ไหมคะเราก็มาสามารถมาแบบทานบรันช์ได้ที่นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นเมนูอุ้ยดูสิ
วิ่งมาเลย
นี่เป็นแบบว่า egg Benedict นะคะ และนี่นะคะเขาบอกว่าเป็นเมนู signature อีกตัวนึงนะคะ เป็นเมนูแบบผสมผสานกันระหว่างงาดำกับมะพร้าวมารวมกัน เดี๋ยวจะมาลองชิมนะคะว่ารสชาติเป็นไง อืม ถ้าใครเป็นสายที่ชอบมะพร้าวรักมาก เพราะนี่เป็นคนที่ชอบทานน้ำมะพร้าวแบบน้ำมะพร้าวปั่นนมสดก็คือแบบรักมาก แล้วก็เป็นคนชอบทานบัวลอยงาดำอยู่แล้ว ก็คือแบบ ก็คือแบบอร่อย อยากให้มาลองใช้อยากให้มาลองชิมนะคะ อืม ดี ถ้าเกิดว่าสายคอนเทนต์ต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอน เพราะว่า หนึ่งรสชาติอร่อย สองคือแบบถ่ายรูปสวยนะคะ ถ้าใครนะคะที่มาเขาใหญ่นะคะ ขอบอกเลยนะคะว่าอย่าพลาดนะคะ ที่นี่ก็คือมีครบทุกอย่าง อย่างแรกเลยนะคะ เครื่องดื่มอร่อย ขนม อาหารอร่อย ที่พลาดไม่ได้นะคะสำหรับสายคอนเทนต์อย่างเรานะคะ ก็คือถ่ายรูปทำคอนเทนต์ได้ทุกมุม เอางี้ดีกว่า ตั้งแต่จอดรถเดินเข้ามาคือคอนเทนต์ปัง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 ที่นี่นะคะมี toy cafe นะคะ ที่แรกนะคะ ก็คือสามารถมาเล่นมาทำคอนเทนต์มาถ่ายได้นะคะ แล้วก็พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยอยากให้มาดูนะคะ ก็คือบรรยากาศมันชิลแล้วสำคัญคือต้นไม้ก็คือแบบเป็นต้นไม้ใหญ่สวยแล้วมองไปมุมไหนก็คือแบบสวยน่ารัก แล้วก็มี detail ทุกมุมจริง ๆ ไม่ว่าถ่ายนั่งถ่ายมุมไหนตรงไหนก็คือแบบเป๊ะสวยปังแน่นอนนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะมาลองดูได้ค่ะ